พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จร่วมขบวนรถไฟฟ้าพร้อมกับพระองค์ท่าน เมื่อวานนี้ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จไปทรงเปิดโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมราชมงคลสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายณสถานีรถไฟฟ้าสนามชัยเขตพระนครสถานีรถไฟฟ้าหลักสองเขตบางแคกรุงเทพ ทั้งนี้ก็ได้มีประสบนิกรจำนวนมากเฝ้ารอรับเสด็จ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนมาเฝ้ารับเสด็จจำนวน หกสิบ คนร่วมขบวนรถไฟฟ้าในตู้ที่สองพร้อมกับพระองค์ท่านโดยทางด้านนายกนกรัฐวงศ์สกุลผู้ประกาศข่าวชื่อดังได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่มีประสบนิกรเฝ้ารอรับเสด็จโดยระบุข้อความว่าเกิดปรากฏการณ์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์กับการรับเสด็จอย่างต่อเนื่องเมื่อในหลวงพระราชินีทรงลดช่องว่างโน้มพระองค์ลงมาให้พสกนิกรเข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิดริมบาทวิถีจากทรงแตะบ่าชมเชยกล้ามากกล้ามากเก่งมากขอบใจจากทรงแจกลายเซ็นลงบนพระบรมฉายาลักษณ์ตรัสแก่ผู้ก่อตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงให้รักประเทศชาติทำให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติทรงอนุญาตให้นักเรียนถ่ายเซลฟี่มาจนถึงวันนี้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนมาเฝ้ารับเสด็จจำนวน หกสิบ คนร่วมขบวนรถไฟฟ้าในตู้ที่สองพร้อมกับพระองค์ท่านทรงพระเจริญ ซึ่งกลุ่มคนที่ได้ร่วมขบวนรถไฟฟ้าพร้อมกับพระองค์ท่านหนึ่งในนั้นคือเด็กชายนนทกรดวงดาราอายุ เก้า ขวบเดินทางมาจากย่านลาดพร้าวเพื่อมาเที่ยวมิวเซียมสยามพร้อมกับครอบครัวประมาณ เจ็ด คนกล่าวด้วยความปลื้มปิติว่าเคยเห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในโทรทัศน์เท่านั้นไม่เคยเห็นพระองค์จริงมาก่อนเมื่อได้รับพระกรุณาให้มาร่วมขบวนเสด็จรู้สึกดีใจมากๆนอกจากนี้ยังมีนายสมโชคพลรักอายุ หกสิบแปด ปีเดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ตกล่าวด้วยความปลื้มปิติว่าได้ยินข่าวจากวิทยุกระจายเสียงว่าพระองค์ท่านจะเสด็จมาเปิดรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินจึงตั้งใจเดินทางมาเฝ้ารับเสด็จที่บริเวณสถานีสนามชัยไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะมีโอกาสร่วมขบวนกับพระองค์ท่านตลอดชีวิตที่ผ่านมาเคยรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระยศสมัยนั้นมาแล้วสามครั้ง ต่อมาทางด้านนายนันทิวัฒน์อดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติชี้ปรากฏการณ์มวลชนพลังเงียบคนไทยทั้งประเทศตื่นแล้วพร้อมใจกันใส่เสื้อเหลืองออกมารอรับเสด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีล่าสุดในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม ทางด้านของนายนันทิวัฒน์สามารถ อดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวจากปรากฏการณ์ดังกล่าวว่า คนไทยตื่นแล้ว พลังเงียบที่เคยหลับไหลตื่นหมดแล้ว ตื่นทั่วทั้งประเทศ คนไทยพร้อมใจกันใส่เสื้อเหลืองออกมา บอกรักพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินี นี่เป็นสัญญาณที่บอกให้คนที่ไม่จงรักภักดีได้ตระหนักรู้ว่า คนไทยคิดอย่างไรกับสถาบันพระมหากษัตริย์ นี่คือผนังทองแดง กำแพงเหล็ก ที่ผู้ไม่จงรักภักดียากที่จะตีฝ่าไปได้ จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ จะสู้กันในสภาอย่างไร เป็นเรื่องของนักการเมือง นายกจะลาออกหรือไม่ลาออก หรือจะยุบสภา เป็นวิถีทางของการเมือง อย่ามาข้องแวะพาดพิงจาบจ้วง หมิ่นสถาบันโดยเด็ดขาด
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย